คุณยิงแม่นแค่ไหนก็ไร้ความหมาย ตราบใดที่คุณยังไม่เห็นเป้า คุณวิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่มีค่า ถ้าหากว่าไม่มีเส้นชัย คุณร่ำรวยแค่ไหนก็ไม่สำคัญ ถ้าคุณไม่ยอมแบ่งปันให้ใคร และคุณมีชีวิตดีแค่ไหนก็ไร้คุณค่า ตราบใดที่คุณยังไม่รู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร ทนอยู่กับงานประจำที่ซ้ำซาก ทนอยู่กับรักที่ไม่มีความสุข ทนอยู่กับชีวิตที่ติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ เหมือนการเสี่ยงภัย ใครก็ไม่กล้า แต่ชีวิตต้องคิดให้ได้ว่าจะอยู่กับที่อย่างปลอดภัย หรือก้าวออกไปทั้งๆที่ยังกลัวอยู่นะคะ ขอบคุณสำหรับคำคมท่านอาจารย์จตุพลชมพูนิชนะคะแม่หมอก็หยิบยกมาให้ฟังสำหรับใคร ที่มีในเรื่องของทัศนคตินะ toxic กับตัวเอง นะคะ ก็ขอให้เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็จะเปลี่ยนเนาะวันนี้เราจะมากับเคลียร์ดอมนะคะ เพราะว่าตรวจสอบพลังงานได้ว่า มีพลังงานของเขา ต้องหงุดหงิด เพราะ ชีวิตของคุณดีกว่าเด่นกว่าเขา แล้วเขาเกิดมาเห็นเขานะคะ เขามาส่อง เขามาดูโซเชียลของคุณ เขามาติดตามชีวิตของคุณ แล้วเขาเห็นชีวิตของคุณมีความสุขและมีสิ่งที่ดีกว่าเรามาดูกัน พลังงานของคุณและพลังงานของเขาคนนั้น มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภกรรมกร Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม Moon ราศีมีนราศีกรกฎ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และคนที่เขาหงุดหงิด นะคิดอิจฉาคุณนะคะ คือ วันที่19วันที่3 14 26 13 18 8แล้วก็15นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าพลังงานเรื่องราวตรง นะคะเรามาดูกันว่าคนคนนี้ ที่เขาหงุดหงิด และเขาเห็นชีวิตของคุณดีกว่านะคะก็เกิดอาการหงุดหงิดเนาะ พลังงานของเขาคนนี้เป็นใคร ทำไมเขาถึงมาเห็นชีวิตของคุณนะคะ เขามาเห็นชีวิตของคุณได้อย่างไร เขารู้สึกหงุดหงิดอะไรมาดูซิพลังงานเขาคนนี้เป็นใครนะคะ 8 เหรียญ เขาเห็นพลังงานของคุณน่ะ ที่ขยันทำมาหากิน นะคะเป็นคนที่แบบมีความรู้มีความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเก่ง นะแล้วเป็นคนสม่ำเสมอด้วยเป็นคนขยัน นะคะเป็นคนที่เรียกว่าคือ ไม่หยุดอยู่ นะไม่อยู่เฉยๆไม่อยู่นิ่งนะคะทำทุกวันสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย นะคะเป็นความขยันมากๆแล้วก็สร้างรายได้ความสำเร็จเขาเห็นชีวิตของคุณมีความสุข มีความเพียบพร้อมสิ่งที่คุณขยันทำเนี่ยมันจะสร้างรายได้ให้กับคุณและครอบครัวของคุณนะคะเรียกว่ามั่งคั่งร่ำรวยเขาเห็นชีวิตครอบครัวของคุณมั่งคั่งร่ำรวยมีความสุขนะมีเงินมีกินมีใช้และก็มีโอกาสที่จะ พัฒนา นะศักยภาพความรู้ความสามารถโดดเด่นร่ำรวย นะแต่ชีวิตของเขาคือแบบ5 เหรียญ เขาเศร้า เขาเสียใจ ที่เขาทำไม่ได้อย่างคุณเป็นไม่ได้อย่างคุณหรือแม้กระทั่งพลังงานของคนที่รักคุณชอบคุณ มันมีในเรื่องของความแตกต่าง นะในเรื่องของ ฐานะการเงิน นะคะชีวิตความเป็นอยู่ เขาตกหลุมรักคุณ นะคะพลังงานคนคนนี้ ที่เขารู้สึกว่าฐานะของคุณดีกว่าเนี่ยเขาตกหลุมรักคุณเขาชอบคุณมากเขาเห็นชีวิตของคุณดีๆมีความสุขเขาเห็นคุณนะขยันทำมาหากิน คุณมีความรู้ความสามารถนะเฉพาะด้าน เก่ง นะคะแล้วก็เดอะเมจิเชียนมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ อดีตเขาอาจจะเห็นว่าคุณลำบากยากจนนะคะเหมือนกับว่าไม่ร่ำรวยเหมือนทุกวันนี้แต่ปัจจุบันนี้ คุณขยันและคุณร่ำรวยคุณมีความสุขและความสำเร็จ ก็เลยทำให้เขา นะคะเกิดความรู้สึกที่แบบ อยากจะทำบ้างอยากจะเป็นบ้างและพลังงานของใครบางคนนะที่เขา อาจจะอยากจะเป็นเหมือนคุณเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณด้วยนะเขาอาจจะทำแบบเดียวกันกับคุณนี่แหละ นะคะ ขยันทำอาชีพ เหมือนกันกับคุณขยันทำงานทำมาหากินเหมือนกันกับคุณหรือว่าอาชีพที่คุณทำเนี่ยเขาก็ทำ แต่ เขาไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคุณ ยังรายได้น้อยอยู่นะคะเขาก็อยากจะมีปาฏิหาริย์อยากจะมีในเรื่องของรายได้เท่าๆกันกับคุณอยากประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนรักใคร่ มีคนสรรเสริญยกย่องยินดีเนี่ยเขาก็ขยันเหมือนกันนะแต่เขาไม่ได้รับการชื่นชมไม่ได้รับความสำเร็จ พลังงานของเพื่อนร่วมงานพลังงานของคนที่แอบรักคุณนะคะคนรู้จักเนี่ย สามถ้วยเนี่ยคือพลังงานของเพื่อนคนรู้จัก นะที่ทำงานเดียวกัน คุณอาจจะมีรถนะมีบ้าน กิน สบายมีความสุขนะคะอาจจะไม่ได้หรูหราเท่าไหร่แต่คุณมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือเพราะความขยันของคุณ นะคะนี่คือสิ่งที่เขาเห็นเนาะเป็นพลังงานของคนใกล้ตัวและเป็นพลังงานของคนที่ เคยรักคุณตกหลุมรักคุณด้วยนะคะมาดูกัน เขาต้องหงุดหงิดเพราะชีวิตของคุณเด่นกว่าดีกว่าเขามาดูซิว่า สิ่งที่เขาเห็นอาจจะเป็นการส่องดูหรือว่าติดตามชีวิตของคุณเนี่ย สิ่งที่เขาเห็นชีวิตของคุณอ่ะมันทำให้เขาหงุดหงิดเพราะอะไร เขาเห็นอะไรในตัวของคุณนะคะมาดูสิ คนคนนี้5คทาเขาเคยเห็นชีวิตครอบครัวของคุณ มีปัญหากัน นะคะทะเลาะเบาะแว้งกัน นะมีปากมีเสียงกันชีวิตครอบครัวไม่มีความสุข นะคะ แต่ หลังจากที่ คุณกับครอบครัวมีปัญหาทะเลาะกันหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้เป็นคนรักนะเป็นสามีเป็นภรรยาที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกันกับคุณก็ได้ นะคะ เขารู้สึกว่า คุณเปลี่ยนไป คุณมีการปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง คุณดูมีความสุขขึ้น คุณดูใจดีใจเย็นมากขึ้น คุณดูเป็นคนที่แบบมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำมากขึ้น นะคะแม้เขาจะรู้ว่าชีวิตของคุณเคยลำบาก เคยมีปัญหาครอบครัว แต่คุณก็สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตมีความสุขได้ มันอาจจะไม่เหมือนเดิม มันอาจจะดูเหมือนกับว่าเคยประสบปัญหาเรื่องราวนะคะคนในครอบครัวไม่สมัครสมานสามัคคีกัน แต่ตอนนี้เขาเห็นว่าคุณ นะคะดูใจดีมากขึ้นดูใจเย็นมากขึ้นดูโฟกัสที่งานดูโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง ดูไม่สนใจพลังงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง ดูไม่สนใจปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ่ะแล้วก็มาตั้งใจทำงาน นะคะใช้ความรู้ความสามารถขยันทำมาหากินสร้างรายได้ไม่ได้สนใจอดีตอ่ะ อดีตนะจะมีปัญหาแค่ไหนนะคุณไม่สนใจ แต่คุณมาโฟกัสที่ชีวิตการทำงาน จึงทำให้คนคนนี้มีความรู้สึกว่า เฮ้ย สิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เขารับรู้ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด จริงๆแล้วตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่สามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตของคุณได้ แถมคุณยังเป็นคนใจบุญสุนทาน เป็นคนใจดีอีก เป็นคนคิดดี คิดบวก คิดใหม่ คิดเริ่มต้นใหม่เสมอ แม้จะมีเหตุการณ์เรื่องราวที่มันเศร้าใจ มากระทบกระเทือนจิตใจ แต่คุณก็ยังก้าวใหม่ในวันต่อไปได้ คุณอาจจะทำธุรกิจการงานใหม่นะคะ หรือว่าเจอสิ่งใหม่ๆที่มันสร้างรายได้ให้กับตัวของคุณ คุณเก็บความรู้สึกเศร้าใจเสียใจไว้ในใจ คุณปล่อยมันผ่านไป หรือว่าคุณไม่ได้แสดงออกมาให้คนอื่นเห็น คุณรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะทำบุญ เราจะ ทำบุญตักบาตร หรือว่าทำดีอะไรก็ตาม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโพสต์โซเชียลเลย นะ เราเอาโซเชียล มาทำงาน มาโพสต์หาเงินนะคะ มาสร้างรายได้ดีกว่า ชีวิตของเราจะทุกข์หรือว่าจะสุข เราไม่จำเป็นต้องบอกให้คนอื่นรู้ นี่คือสิ่งที่เขาเห็น เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สอดส่อง ดูชีวิตของคุณผ่านโซเชียลแล้วอยากรู้เรื่องราวชีวิตของคุณแต่ไม่รู้ นะคะ ไม่เห็นชีวิตของคุณที่มันแบบมันเศร้ามันดาวมันดิ่งเลยอะ่ะ เห็นแต่คุณจบ ปัญหาเก่าๆแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่ ไปทำสิ่งใหม่ นะ อะไรเก่าๆที่เคยเป็นปัญหา นะคะ คุณทิ้งมันไปหมดเลย เขาเห็น ก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่า ถ้าเขาเป็นคนที่ เกี่ยวข้องกับคุณในด้านของความรัก หรือว่าคุณกับเขาเนี่ย คุณอาจจะเคยรักเขามากแล้วคุณไม่ได้สนใจเขาแล้ว คุณไม่ได้รักเขาแล้ว เขารู้สึกว่าคุณลืมเขาแล้ว แต่ถ้าคนคนนี้ เป็นเพื่อนร่วมงานที่เคยมีปัญหากับคุณ แล้วสิ่งที่เขาพยายามที่จะสอดส่องดูชีวิตของคุณก็คือความทุกข์ของคุณ แต่เขากลับไม่เห็นความทุกข์ของคุณเลย จึงทำให้เขาหงุดหงิด นะคะ และเกิดอะไรขึ้น เขารอดูต่อไปว่า เฮ้ยไม่จริงหรอก คุณต้องเศร้าสิ คุณต้องเจ็บปวดสิ นะคะ เพราะเขาอะถ้าแบบว่าคนคนนี้เป็นภรรยาเป็นสามีคุณนะ เขาทิ้งคุณมาเนี่ย เขาไม่ได้ รักคุณแล้วเนี่ย คุณต้องเสียใจสิที่คุณไม่ได้มีเขาอยู่เคียงคู่ นะคะ เขาพยายามส่องดูความรู้สึกของคุณว่าเสียดายไหม คิดถึงเขาบ้างไหม รักเขาบ้างไหมนะคะ แล้วอยากจะทำอะไรกับเขาไหม อารมณ์นี้ อยากจะเตะเธอเข้าข้างทางนะคะ พลังงานของคุณคือแบบคุณไม่ได้สนใจ เขาก็ส่องเขาก็ดูคุณแล้วเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่าทำอะไรเพื่อเขาบ้าง โพสต์โซเชียลถึงเขาไหมเกริ่นอะไรถึงเขาไหมทำไมคุณถึงไปโฟกัสแต่ชีวิตการงานแล้วก็การเงินนะคะดูสิ ก็การที่เขาส่องเขาดูคุณเขาอยากจะเห็นคุณพร่ำเพรื่อพัฒนาถึงเขาเนี่ยเพราะเขาอยากจะกลับมา เขาไปไหนจากคุณไม่รอดเลยถ้าเขาเป็นภรรยาสามีเก่าแฟนเก่าคุณเนี่ย นะคะการที่เขามาส่องมาดูนะคะอยากจะเห็นชีวิตของคุณเพราะเขาอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะดูให้มั่นใจว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมและพลังงานของอีกคนหนึ่งที่หงุดหงิดมากๆเพราะชีวิตของคุณดีกว่าที่กลับมาส่องกลับมาดูชีวิตของคุณเพราะอะไร ตัวของเขาอะ ทำงานประจำอยู่แล้วรายได้มันเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้น มันแค่พอกินพอใช้พออยู่แล้วแถมยังต้องกินต้องใช้แบบประหยัดด้วย เพราะว่ากลัวว่าตัวเองอะจะลำบากยากจน นะคะคือเหมือนจะหาแล้วก็หากินหาใช้แล้วก็ประหยัดแล้วตัวของเขา The Devil อ่ะเขาสร้างภาพลักษณ์ นะว่าชีวิตของเขาร่ำรวยเขาก็เลยเหมือนกับว่ารายได้ที่เขาได้มาจากการทำงานประจำเนี่ย มันคือแบบมันได้น้อยไงมันเครียด นะก็อยากจะทำอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ ก็อยากจะมีปาฏิหาริย์อยากจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้ชีวิตเขารวยกว่าคุณ หรือว่าสิ่งที่เขาทำ แข่งขันกันกับคุณเนี่ยนะในงานที่ทำเนี่ยนะคะถ้าเขาเป็นหมอดู เขาก็มีความรู้สึกว่า โซเชียลของเขานะที่เขาสร้างรายได้เนี่ยมันได้น้อยลงนะคะก็อยากจะรวย อยากจะ ดังเปี้ยงป้างเหมือนกันกับคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำยังไงดีอ่ะ ให้มีคนมาปลื้มเราให้มีคนมาสนใจเรา นะคะก็เลยเหมือนแอบมาส่องแอบมาดูการทำงานของคุณนี่แหละเพื่อนเนี่ย นะคะรายได้ที่เขาได้มันน้อย เนาะก็เลยหงุดหงิดนะคะมาดูกัน เขาหงุดหงิดเพราะชีวิตของคุณดีกว่า ดูจากที่ไกลๆด้วยนะก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับครอบครัว คุณมีความสุขกับการกินการอยู่ชีวิตของคุณ คุณดูแบบเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำอะนะคะ จากการที่ตัวของคุณใช้ความรู้ความสามารถในการทำมาหากินในการสร้างรายได้ นะคะบางคนท่านคือหยิบจับธุรกิจการงานที่เป็นอาชีพอิสระ นะคะแล้วก็มีรายได้ที่แบบ มันสามารถที่จะทำให้ตัวของคุณเนี่ย กินดีอยู่ดีมีความสุขได้ นะกับสิ่งที่คุณทำดูสิ The Lover เนี่ยและตัวของคุณก็ยังเป็นคนที่ มีคนมาชื่นชมนะคะมีคนมาเรียกว่าห้อมล้อมคุณอะนะคะเรียกว่ามีเสน่ห์มากๆเลยกับสิ่งที่คุณทำและเขามองว่าอนาคตข้างหน้าความรู้ความสามารถของคุณน่ะ จะโดดเด่นมาก นะคะความเชี่ยวชาญของคุณเนี่ยนะจากอาชีพจากสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะโดดเด่นเขาส่องเขาเห็นแล้วเขาเห็นแววของคุณแล้วนะว่าคุณคงจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้แน่ๆนะคะคุณจะมีโอกาสที่จะร่ำรวยและมีชื่อเสียงมากกว่านี้แน่ๆจึงทำให้คนคนนี้หงุดหงิดจะอาการเขาเป็นยังไงก่อน The Hierophant พลังงานของครูบาอาจารย์ยังสติแตกอะคุณ นะคะซึ่งเขาคิดว่าถ้าเขา นะคะเป็นคนที่แบบมีในเรื่องของคุณธรรมประจำใจ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในคุณดีคุณงามความดีสิ่งดีงามเป็นคนใจบุญสุนทานเป็นคนชอบทำบุญ นะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์หมอดูได้ไลฟ์โค้ชได้เงี้ยมาส่องมาดูผลงานของคุณนะดังเป็นพลุแตกจาก The Tower เนี่ยโอ้โห นะจะดังเปี้ยงป้างไปไหน นะแล้วก็รู้สึกว่าคือแบบมีความ เปรียบเทียบกับตัวเองด้วยนะ ว่าฉันก็เป็นระดับอาจารย์นะฉันก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ แต่ทำไมอ่ะอดีตเนี่ย คือแบบเขาเคยดังไงเขาเคยประสบความสำเร็จ นะแล้วก็ผ่านมาเห็นคุณด้วยพลังงานของคนที่เหมือนกับว่ามีความเป็นพลังงานครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่อาชีพการงานที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนคุณแล้วมาเห็นแต่ตอนนี้เขาอาจจะ drop ลงก็ได้นะ ชื่อเสียงเขาก็มีแหละแต่ว่ารายได้เขาน้อยลง นะคะเขาก็ยังเป็นที่รู้จักของคนอื่นแหละ แต่รายได้อะเงินทองเขาน้อยลงนะคะอาจจะเหมือนกับคนจะเบื่อน้ำเสียงนะถ้าทำคลิปเนี่ยคนก็เบื่อน้ำเสียงเบื่อแนวเดิมๆนะคะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน นะคะการที่แบบ ขายตัวเองนะขายเรื่องราวขายคำพูดของตัวเองให้มันดูน่าฟัง นะคะให้เหมือนกับว่าคนที่เข้ามาฟังเนี่ยนะฟังแล้วระรื่นหูมีความสุขหรือว่าตรงกับชีวิตของเขา นะก็ได้ นะการทำงาน entertain เนี่ยก็ต้องเหมือนกับว่าทำให้คนที่มาฟังเนี่ยเขามีความสุขเขาได้ประโยชน์นะนำไปใช้ประโยชน์นะในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะคะเราไม่อวยยศนะคะคนที่หงุดหงิดคุณเนี่ยคือแบบเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์เลยนะคุณเป็นพลังงานของคนที่เคยโด่งดังมีชื่อเสียงด้วยแถมเหนือกว่าคุณเป็นพลังงานของผู้ชายที่แบบเฮ้ยสติแตกอะนะคะอาชีพการงานในชีวิตจริงของเขาคือคนรู้จักเขาเยอะ นะอาจจะออกทีวีดัง อาจจะเหมือนกับว่ามีชื่อเสียงดังแต่คุณอาจจะทำช่อง channel ที่แบบไม่ดังเท่าไหร่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ก็พอตัวอยู่นะคะอยู่ได้ แต่คนคนนี้มาเห็นคุณรู้สึกแบบหมั่นไส้มากเลยนะคะอาจจะเหมือนว่าเป็นช่วงที่ขาขึ้นของชีวิตของคุณนั่นแหละ แล้วเขาก็ไปเปรียบเทียบกับชีวิตของเขาในอดีต ซึ่งเขาเคยดังกว่าคุณไงเขาไม่ยอมนะคะหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมเลยนะถึงขนาดที่แบบว่าหมอดูระดับประเทศนะคะมาส่องดูคลิปของคุณแล้วแบบ หงุดหงิดอะนะคะ แล้วก็คอยจับผิดคุณด้วย มาดูซิว่าชีวิตของคุณจะเด่นกว่าดีกว่าเขาไหมเราไม่ได้สนใจใครหรอกค่ะนะเราสนใจชีวิตของตัวเราเองและผลงานที่เราจะทำ ฉะนั้นสิ่งที่คุณคำนึงถึงก็คงจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตของคุณ การที่คุณได้รับการยกย่องชื่นชมหรือว่าได้รับความรักจากผู้คน นะการที่คุณทำสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้ผู้คนได้รับประโยชน์มากที่สุดแต่ถ้าหากเราทำอะไรแล้วมันไม่จริงจังแล้วก็ไม่จริงใจเนี่ยนะผู้คนอาจจะไม่ยอมรับหรือว่าชะล่าใจนะในความโดดเด่นในความเก่งของตัวเองนะแล้วก็ทำคลิปอะไรแบบไม่สนใจคนฟังอะนะคะไม่เอาใจคนฟังเลยก็อาจจะทำให้ผู้คนเบื่อหน่าย นะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณ คำนึงถึงนะคือการที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นแคร์ประโยชน์ของคนอื่น นะคะคุณเห็นอกเห็นใจคนที่เขามาขอความช่วยเหลือคุณ เมตตานะคะเราไม่ได้อยากจะได้กอบโกยอะไรที่แบบมันสร้างชื่อเสียงสร้างรายได้นะคะไม่ต้องการดังเปี้ยงป้างเราเอาแค่พออยู่พอกินนะคะนี่คือสิ่งที่คุณคิดก็เลยทำให้คนที่เขามามองเห็นคุณในช่วงที่คุณแบบอาจจะมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็มีความสำเร็จก็นะมีความคิดแปลก นะแหวกแนววางสิ่งบางอย่าง นะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเพื่อประโยชน์หรือว่าหวังผลประโยชน์นะคะก็จับผิด นะมีอาการจับผิดนะมาดูซิเขาเห็นอะไรล่ะจับผิดแล้วเห็นอะไรของคุณล่ะ ไม่เห็นหรอก นะคะเห็นแต่ความสุขเห็นแต่ความสำเร็จจ้าเห็นแล้วก็ไปอ่ะรับไม่ได้รับไม่ไหวนะคะ9เหรียญก็ยัง The Empress อีกอ่ะเห็นความจิตใจดีมีเมตตาของคุณนะคะรู้สึกเจ็บปวด นะกับความผิดหวังที่แบบทำไมเธอไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดนะฉันคิดว่าเธอเนี่ยต้องเอาเปรียบคนอื่นนะเธอต้องเป็นหมอดูที่ ละโมบโลภมากอะไรเงี้ยนะคะ ว่าให้ตัวเองนี่แหละไม่ว่าให้คนอื่นหรอกนะคะประมาณเนี้ยเขาคิดว่าคุณเป็นหมอดูที่แบบเห็นแก่ได้ นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะให้คุณเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วจะได้จับผิดนะคะแล้วก็จะได้แบบไปประกาศบอกคนอื่นเนี่ยเห็นไหมถือโลกก้อนโลกอยู่ในมือเนี่ยนะคะเห็นบางสิ่งบางอย่างแต่เห็นอะไรรู้ไหม เห็นความดีของคุณ เห็นความรู้ความสามารถของคุณ จะว่าก็ไม่ได้ นะคะ จะชื่นชมก็ไม่เอานะคะ ชื่นชมไม่ได้เดี๋ยวคุณแบบ เรียกว่ามันสะเทือนใจเขา นะ ก็เลยเหมือนกับการที่เขามาเห็นคุณเนี่ย คุณเก่งนะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณมีความรู้ความสามารถนะ คุณเป็นพลังงานของพ่อแม่แม่ไม้ที่แบบทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเอง ดูแลรับผิดชอบครอบครัว เป็นคนจิตใจดีใจบุญสุนทานมีเมตตา ทำให้เขาเกิดความเครียด นะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคนที่รักชอบคุณนะ ก็รู้สึกว่า คุณ นะคะ ต้องได้พบเจอคู่รักคนรักที่เหมาะสมกับคุณ ไม่ใช่มาเป็นกิ๊กของเขา ไม่ใช่มาเป็นภรรยาบ้านเล็กบ้านน้อยของเขา คุณต้องเป็น number one เท่านั้น และเพื่อน นะคะ เพื่อนที่สายอาชีพเดียวกันทำงานเดียวกันกับคุณ ถ้าได้มาเห็นคุณคือคุณเป็นหมอดูที่จิตใจดีมีเมตตา หรือว่าคุณเป็นคนที่ทำงานด้วยใจรัก ทำเพื่อคนอื่น นะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดนะ จับผิดคุณไม่ได้ ทำอะไรคุณไม่ได้หงุดหงิดนะคะ ก็ไปเนี่ยแหละนะคะ หายเงียบไปเลย แล้วก็เดี๋ยวฉันจะมาส่องใหม่นะ 2คาถาเนี่ย อีก2วันข้างหน้า อีก2อาทิตย์ข้างหน้า อีก2ปีข้างหน้า เดี๋ยวฉันจะมาดูเธอใหม่ นะคะ เธอจะมาดูอะไรล่ะ การที่เขากลับมาเนี่ย เขาต้องการอะไรมาดูซิ เหมือนเขาคิดจะกลับมา10เหรียญ คนที่เขารักคุณชอบคุณ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ แต่เขาไม่สามารถที่จะเลือกได้ และคนที่เขาอยากจะกลับมาจับผิดคุณ เขาชื่นชมในผลงานของคุณ นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถฉลาดเก่ง เห็นไหม The Emperor เป็นพลังงานของคนที่สนใจอาชีพการทำงานของคุณอ่ะ เก่งอ่ะ เขาคิดว่าคุณคงจะ มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากกว่านี้แน่ๆนะ ก็เลยเหมือนกับว่าสนใจความรู้ความสามารถของคุณนั่นเอง พลังงาน The Emperor เนี่ยคือโดดเด่นในเรื่องของ คนที่เขามีแฟนมีครอบครัวแล้วเขารักคุณชอบคุณ แต่เขาเลือกที่จะ เหมือนกับอยู่เฉยๆในพื้นที่ของเขาอะนะคะ เพราะว่าคุณควรค่าที่จะได้เจอความรักที่เป็น number one เท่านั้น และคุณควรค่าที่จะมีโอกาสนะคะ ในการที่จะ มีชื่อเสียง แล้วก็ความสำเร็จนะคะ ก็เลยปล่อยคุณไปนะ อารมณ์ที่แบบไม่จีบดีกว่า ไม่เอามาเป็นแฟนดีกว่านะ ไม่เอามาเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยดีกว่า หรือว่าไม่ทำอะไรกับคุณดีกว่า เพราะว่าเห็นว่าคุณมีคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองความดีคุ้มครองคุณ คุณเป็นคนดีนะคะ เขาก็เลยไม่ทำอะไรคุณ นี่คือสิ่งที่เขาเห็น รับเอาพลังงานแล้วก็นะฟังเพื่อไปแก้คำถามเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ